แต่อันเนี้ยความคิดเห็นส่วนตัวนะ คือผมรู้สึกว่าบางทีผู้เล่นเรียกร้องเจนสองเจนสามมากไปหน่อยนึกออกปะคือเข้าใจแหละว่าบางคนแบบอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้แบบเกมมันดูแบบเงียบเหงา เกมมันดูแบบเซ็งจัง บางคนแบบอาจจะถึงขั้นขู่ว่าโอ๊ยถ้าเจนสองเจนสามไม่มาในเร็วๆนี้จะเลิกเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ make sense เพราะว่าทุกคนอย่าลืมว่าอ่าถ้าสมมุตินะ ถ้าผมเป็น developer นะ เฮ้ยเขาจะเลิกเล่นว่ะเอาเจนสองมา แล้วหลังเจนสองมาแล้วยังไงจะอยู่ต่อหรือจะเลิกเล่นไหม คือนึกออกว่าคือผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่ากระแสเกมมัน drop ลงจากการที่อ่ะผมบอกไปช่วงต้นคลิปแล้วเนาะว่าอาจจะด้วยยอดดูคอนเทนต์ต่างๆลดลง ยอดออนไลน์ลดลง ยอดเติมลดลงอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเลขอ่ะมันก็อาจจะยังอยู่ในจุดที่เขารับได้หรือเปล่านะครับ เออดังนั้นก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า มันอาจจะยังไม่ถึงจุดที่เขาจะต้องแบบงัดเอาเจนสองเจนสามแบบ มาขายขนาดนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าปล่อยวันนี้กับปล่อยวันหน้า คือถ้ามันจะเอามาใช้เพื่อดึงคนน่ะ คือปล่อยตอนไหนก็มีค่าเท่ากัน อาจจะปล่อยให้ อาจจะปล่อยให้ตัวเลขมันลดลงมากกว่านี้ก่อนก็ได้มั้ง <laughs> คือผมมาเข้าใจ Pokemon นะ ผม ผมรู้สึกว่าเขาทำแบบเนี้ยมาตั้งแต่ ตั้งแต่สมัย Pokemon Unite ละ เออ ผมมาเคยแบบคุยกับเพื่อนว่า เฮ้ย ทำไม Pokemon Unite เขาไม่เอาแบบ Pokemon ฮิตๆแบบอัปเดตมาให้เราเล่นวะ ทำไมเขาเลือกที่จะ ชอบแบบเอา Pokemon ที่ ที่เราแบบ ไม่ค่อยรู้จัก ไม่ค่อยคุ้นเคยอะในแง่ของแบบ แฟน Pokemon แบบทั่วไปเนาะที่อาจจะไม่ได้ hardcore มากอะถ้าเป็นแฟน Pokemon ที่ hardcore มากอะเขาก็อาจจะรู้จักทุกตัวอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับแฟน Pokemon ทั่วๆไปอย่างเราอะ อันนี้บอกตามตรงนะ เวลาแบบ Pokemon Unite มีอัปเดต Pokemon บางตัวเข้ามาบางทีผมต้องไป search ข้อมูลดูว่าเอ้ย Pokemon ตัวนี้มันคือตัวไหนวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะชอบบ่นกันว่าทำไมมันไม่ค่อยเอาตัวฮิตๆมาอะไรเงี้ย เอาง่ายๆอย่างอีบุยทำไมไม่เอามาให้ครบทุกร่างอะไรเงี้ย เออ จนแบบเหมือนได้คำตอบ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เป็นคำตอบที่ Official บอกนะ แบบเหมือนได้คำตอบด้วยตัวเองอะว่า อ๋อ เขาคงจะแบบว่า เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เขาก็คงอยากจะให้เราแบบได้ทำความรู้จักกับ Pokemon ตัวอื่นๆบ้างนึกออกปะแล้วผมว่า TCG Pocket อะก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน คือ ไม่รู้สิสำหรับผมอะเวลาเราเปิดการ์ดแต่ละซองอะ ผมเคยพูดเนาะว่าในหนึ่งซองอะมีการ์ดเกือบหนึ่งร้อยใบนะ แต่การ์ดที่เราใช้จริงๆอะเผลอๆไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบสามสิบใบด้วยซ้ำแต่ว่าการที่มันมีแบบการ์ดมาให้เราแบบเปิดเยอะขนาดเนี้ย อย่างน้อย เราได้เห็นแบบ Pokemon อื่นๆ นอกเหนือจากตัวที่เรารู้จัก หรือนอกเหนือจากตัวที่เราชอบแบบแบบผ่านหูผ่านตาบ้าง คือเราฉีกซองปุ๊บเราเห็นการ์ดห้าใบใช่ปะ เวลามันการ์ดมันโผล่มาแต่ละใบอะมันอาจจะเป็นการ์ด Pokemon ที่เราไม่เคยเห็นหรือไม่เคยรู้จักมาก่อนก็ได้ แต่นี่แหละเป็นโอกาสที่ Pokemon เขาจะ ทำให้เราได้เห็น Pokemon เหล่านั้น เพราะเราไม่มีทางที่จะแบบ เฮ้ยพอเป็นพอไม่ใช่ Pokemon ที่เราไม่ชอบปุ๊บเราหลับตาเราไม่ดูไม่มันไม่ได้นะออกปะเราต้องเห็น Pokemon เหล่านั้นอยู่แล้ว นั่นแหละมันเลยแบบผมเลยรู้สึกว่านี่หรือเปล่านี่นี่อาจจะเป็นโอกาสอันดีที่เขาแบบว่าอยากจะนำเสนอ Pokemon อื่นๆ ให้เราแบบได้รู้จักบ้าง อย่างการ์ด อี เอ็กซ์ อ่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยการ์ด Pokemon ที่เขาเอามาทำ อี เอ็กซ์ อ่ะ ก็ไม่ใช่ทุกใบนะ ที่จะเป็น Pokemon ที่เรารู้จักหรือว่าเป็น Pokemon ที่เป็นที่นิยมอ่ะบางคนยังสงสัยเลยว่าทำไมถึงเอา Pokemon ตัวนี้มาเป็น อี เอ็กซ์ วะมีแบบ Pokemon แบบดังๆ หรือ Pokemon ที่เป็นที่นิยมแบบเยอะแยะมากมายทำไมไม่เอามาเป็น อี เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ยเออผมว่านี่แหละเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เขาแบบว่าอยากจะทำให้เราแบบรู้จัก Pokemon อื่นๆของเขาบ้างนะครับดังนั้นไม่ว่าจะกี่ซองต่อจากนี้เป็นต้นไปอ่ะถ้าเขาอยากจะนำเสนอแบบ Pokemon อะไรอ่ะถ้า เราเป็นแฟน Pokemon แล้วเราแบบเออนี่ก็แบบคิดในแง่ดีนะเราก็ อยากจะถือโอกาสทำความรู้จักกับ Pokemon หน้าใหม่ๆหรือ Pokemon ที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยไม่รู้จักบ้างผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ อย่างก่อนหน้านี้ก็คือซอง Extra Dimensional Crisis อะผมบอกไปตอนแรกเลยนะว่าผมแทบจะไม่รู้จักอะไรเลยแต่หลังจากที่ผมแบบได้มีโอกาสมาเล่นแบบการ์ด Pokemon จากซอง Extra Dimensional Crisis อะมันทำให้ผมแบบเออได้รู้จัก Pokemon เหล่านี้มากขึ้นได้รู้ว่าอ่ะแต่ละตัวมันหน้าตาเป็นยังไงแต่ละตัวมันชื่อเป็นยังไงอ่ะถ้าเกิดว่า developer เขาคิดอย่างที่ผมคิดตอนแรกอ่ะนั่นหมายความว่านี่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะอย่างน้อยเขาทำให้คนที่ไม่รู้จักแบบ พวก Pokemon จากต่างมิติก็คือพวก Ultra Beast เนี่ยก็ได้รู้จักกับพวก Ultra Beast ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเออณวันนี้ผมก็รู้จักแล้วนะครับต่อจากนี้ก็พูดไม่ได้แล้วว่าไม่รู้จัก Ultra Beast นะครับส่วนชอบหรือไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเรื่องความชอบนี่มันมันพูดมันพูดกันไม่ได้จริงๆเนาะแต่ละคนก็มี taste มีความชอบที่แตกต่างกันออกไปบางทีผมชอบแบบนี้คนดูชอบแบบนี้หรือบางทีสิ่งที่คนดูชอบผมอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับแต่พวกนี้เราว่ากันไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ละคนก็มีสิ่งที่ชอบไม่เหมือนกันนะครับอย่างบางคนที่บอกว่าเฮ้ยผมชอบ Gen สอง Gen สามมากเลยเมื่อกี้ในคอมเมนต์ก็ยังมีบอกเลยว่าเออผมชอบ Gen ห้ามากกว่านะมันก็มีเหตุผล blah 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 ที่ต่างกันอย่างผมที่บอกว่าชอบ Gen แปดที่สุดก็ผมก็มีเหตุผลของผมเหมือนกันประมาณนั้นนะแต่เรื่อง Gen สอง Gen สามเนี่ยจะเอาไว้กักตอนที่คนเลิกเล่นจริงๆมันก็ก็พูดกันตามตรงนะว่า แผนการตลาดเนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ work ที่สุดหรอกเพราะทุกคนอย่าลืมว่ามันเป็นความคิดง่ายๆที่คนอย่างเราคิดกันนะออกปะเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขากัก Gen สอง Gen สามไว้เพื่อเอาไว้ใช้แบบดึงคนในตอนที่คนเลิกเล่นแต่ทุกคนอย่าลืมนะว่ามันก็เป็นการตลาดที่ค่อนข้างเสี่ยงนะเพราะทุกคนอย่าลืมว่าถ้าดึงไม่ได้อะแล้ว gen เนี้ยมันควรเป็น gen ที่จะทำเงินได้เยอะมากๆอะ ในทางตรงกันข้ามกันอะอันนี้สมมุติว่าเรามองอีกมุมนึงถ้าเกิดว่าเอาออกมาปล่อยในตอนที่คนเล่นยังเยอะอยู่อะ แน่นอนแหละว่ามันก็จะทำเงินได้เยอะกว่าแต่ลองนึกภาพว่าถ้าถัดจากนี้ไปอีกอะช่วงสิ้นปีสมมุติว่าโห กระแสเกมย่ำแย่มาก แต่ปล่อย Gen สอง Gen สาม ไปแล้ว <laughs> แบบเหลือ Gen อะไรที่มันแบบมันไม่ฮิตเลยอะสมมุตินะ มันก็จะยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิมอีก กว่าการที่จะเอา Gen สอง Gen สาม มาใช้ดึงคนอีกถูกปะล่ะ ยังไงซะผมก็ยังรู้สึกว่าเออ Gen สอง Gen สาม มันน่าจะเอาไว้ใช้ในการดึงคนมากกว่า แต่ก็นั่นแหละก็ยังรู้สึกเหมือนเหมือนเดิมว่า สิ้นเดือนนี้อาจจะเป็น Gen สอง ส่วน Gen สาม น่าจะมาตอนฉลองครบรอบหนึ่งปีนะครับ ดาวดาว